สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Toyota Hilux Vigo แชมป์นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็นหน้าแชมป์แล้วนะครับ กระบะดำยกได้ ห้า ตันนะครับ จากโอสมจิตราชายนนะครับ โคราช นี่ครับ สวยๆครับ มาดูว่าเราทำอะไรลงไปบ้างนะ คันนี้ได้มาคือรถเดิมๆ สวยๆ เลยไม่มีชนนะ เดี๋ยวผมจะพาดูว่าไม่มีชนเป็นยังไง เอ่อ ยางผมเปลี่ยนให้ใหม่นะ ยางหน้า ยางหน้าสองเส้นเลยนะ ใหม่ ยางหลังอีกสองเส้นใหม่ เป็นยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ขอบ สิบสี่ นะ เพลาลอย เพลาลอยรื้อเช็ค เปลี่ยนลูกปืนใหม่ทั้งสอง สองข้างเลยนะ เปลี่ยนออกไปเลย เอาลูกปืนใหม่ใส่ แล้วก็เปลี่ยนซีลให้ อัดจระบีให้ใหม่ เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายให้ เสริมแหนบ คันนี้เปลี่ยนน้ำ เอ่อ น้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองเครื่อง แล้วก็น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมันเกียร์ เอ่อ เปลี่ยนหมดแล้ว น้ำมันเบรกไล่ ไล่ออกไปใหม่ ไล่ ไล่ตัวเก่าออกไปแล้วเติม ใส่อันใหม่เข้าไปใหม่ ก็เหมือน เอ่อ เพราะว่าผมทำเบรกมือไง อันนี้ภาษี ธันวานะ เพลาลอยแหนบหนาๆเลยครับดู อ่า มีหูลากให้ มีหูลากให้ สวยๆกันชน อ่ะ แผงข้างสูง ห้าสิบ เซนนะ เหมาะสำหรับร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ บรรทุกหินดินทรายนะ อ่ะ เดี๋ยวดูภายในบ้าง นี่ครับภายใน ภายในอุปกรณ์อยู่ครบทุกอย่างนะ ดูครับ เบาะไม่ขาดนะ นี่หัวเก๋งไม่มีบุบ แม่แรงยังอยู่ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่ครบ อ่ะ เม็ดองเม็ดอาร์ค นี่ครับอยู่ครบ หัวเก๋งไม่มีบุบ อืม สวยๆครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมดครับ ไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเลย อ่ะ มีเบรกมือนะ ผมลืมรีวิวอ่ะ มีเบรกมือนี่นะ เป็นก๊อกเบรกมือ เวลาจะใส่เบรกมือเราเหยียบแป้นเบรกลงไป แล้วก็บิดก๊อก บิดก๊อกปุ๊บ เวลาจะออกตัว หรือว่ายกเลิกการใช้เบรกมือก็สับออกมาทางนี้ มันก็จะหลบพอนี้พอดี อันนี้จะเป็นอัตโนมัติ ถ้าเราไม่ปิดก๊อก ตรงนี้มันจะยันขาเรา อ่ะ นี่ครับเป็นก๊อก เพราะว่าเพลาลอยมันจะไม่มีเบรกมือ ผมก็ต้องทำแบบนี้ให้อะ ตัดน้ำมัน ตัดที่ระบบน้ำมันเลย นี่ครับห้องเครื่อง เสียงเครื่องนิ่มๆครับ ไม่เยิ้มเลยนะครับดู อ่ะเดี๋ยวดูไอระบายก่อน ไม่ออกนะครับ คันเร่งเดิมนะไม่มี remap นะ มันจะรอรอบนิดนึงเหยียบไปแล้วมันรอบนึงจะมา รถเดิมๆไม่เคย remap นะครับ นี่รถเดิมดูตรงไหน มุม R หมายเลขคาหน้าอยู่ มุม L อยู่ สติกเกอร์มอกอยู่เพจอยู่ครบ รูน็อตต่างๆก็จะไม่ ไม่เบี้ยวนะครับรูน็อตก็จะเป็นกลมๆเลยสวยงามน็อตโรงงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าน็อตโรงงาน นี่ของ Toyota Vigo ตัวนี้ต้องเป็นสีดำสองตัวนี้ต้องเป็นสีดำตัวนี้ต้องเป็นสีบอลอ่าอันนี้ของแท้โรงงานแน่นอนแล้วดูตามนี้ครับไม่เคยถอดนะไม่เคยชนนะเป็นอย่างนี้ หัวนงหัวน็อตไม่เคยถอด นี่นี่นี่ตัวนี้สีดำนี่และสีดำไม่ใช่ดูแค่ว่าสีดำอย่างเดียวนะมันจะมีรหัสด้วยนะเห็นเห็นจุดที่หัวน็อตไหม หนึ่งสองสามสี่สี่หัวไอ้สี่จุดอ่ะโอเค นี่ครับรถที่ จะหาเข้ามาทำดัมของผมนะคือผมจะดู น้ำหล่อเย็นในระบบเครื่องยนต์ผมดูจากตัวนี้ ถ้าปกติแล้วอ่ะรถอายุปีขนาดเนี้ย คนเขาจะใช้แต่น้ำเปล่าพอใช้น้ำเปล่าปุ๊บมันจะเป็นสนิมในระบบเครื่อง ในระบบเครื่องคือในหม้อน้ำก็ต้องมีสนิม ท่อท่อน้ำที่วนรอบๆเครื่องก็จะมีสนิม จะทำให้เครื่องเราอายุการใช้งานมันสั้นลงแต่ว่าอันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีโดยการที่เปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็น พอเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นตรงตามกำหนดปุ๊บเนี่ยระบบเครื่องยนต์มันจะไม่มีสนิมเพราะว่าน้ำหล่อเย็นจะมีสารป้องกันสนิม อ่ะดูคานหน้าสวยๆครับ น้ำมันเบรกเปลี่ยนให้ใหม่นะ ใส่กิ๊บเลยครับ อ่ะฝากระโปรงนี่ เอ่อ สติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ มันจะมีฟิล์มใสๆที่ กันรอย มันจะมากันกับตัวนี้ นี่ครับฝากระโปรงกระโปรงเดิมมันจะมีโลโก้โตโยต้า นี่หัวน็อตไม่ขยับ สองข้างเลยนะ น้ำมันเครื่องกรองเครื่องเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ภาษีหกแปด ดูฝั่งนี้บ้างอ้าวฝั่งนี้ก็สวยๆ สะอาดครับ เป็นจอของ Toyota Revo นะครับ จอเครื่องเล่นก็ทันสมัยขึ้นมา นี่ครับ อุปกรณ์ถอดยางอยู่ แม่แรงอยู่ หัวเก๋งไม่มีบุบนะ ฝ้าเพดาน สวยๆ นี่ครับ ระยะการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรอบต่อไป เกียร์เฟืองท้าย น้ำมันเครื่อง โอเค นี่ครับ ซอก ซอกประตู น็อตไม่เคยถอดนะ ของน็อตโรงงานเนี่ยมันจะมีรหัสบอกทุกตัวนะครับ รหัสมันจะไม่เหมือนกันนะเห็นไหมไอตัวนี้จะเป็นหนึ่งสองสามสี่จะมาอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ อ่ะ มันจะเป็นเนี่ย มันจะเรียงไม่เหมือนกัน ตามซอกตามอะไรเดิมทุกอย่าง ดูครับ รถได้เดิมมากครับคันนี้ กระบะ ต่อใหม่นะ ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ กระบะต่อใหม่ แผงข้างสูง ห้าสิบเซน เดี๋ยวยกดัมดูทรงกันครับ ดัมไฟฟ้านะ ถ้า เอ่อ แต่ถ้าสตาร์ทเครื่องมันก็จะแรงกว่านี้ อ่ะ ดูครับ หัวเก๋ง ดูที่หัวเก๋งก่อนไม่มีบุบ ร้อนแล้ว ผมร้อนแล้ว อ่ะ ดูใกล้ ดัมใหม่ ชุดดัมใหม่ นี่ครับ ใหม่ทุกอย่าง อ่ะ ดูทรงกัน นี่ครับ รถคันนี้อยู่อำเภอแปลงยาวนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง นะครับ ปักพิกัดใน จี พี เอส ใน Google Map มาที่ภัทรพลรุ่งเรืองกิจนะครับ อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ คันนี้ราคาเปิดที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ราคาจัดไฟแนนซ์นะครับ ถ้าเงินสดก็ลดได้ครับ เพราะว่าจัดไฟแนนซ์มันมีค่าใช้จ่ายตามมาหมื่นกว่าเกือบเกือบสองหมื่น ค่าภาษีค่าจัดค่าเอกสารค่านู่นค่านี่เยอะแยะครับ แต่ถ้าเงินสดก็โทรมาคุยได้ครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามได้ครับ สวัสดีครับ